พี่ยง พอใจกับกิ๊กผมยัง
อืม
เมื่อกี้กูเห็นมันเดินเข้าห้องน้ำกันอ่ะเดี๋ยวก็คงจะออกมานั่งรออยู่ตรงนี้แหละ
งานตัดผมก็ปิด
ชาย
เราก็ตัดผมเป็น
ชั่ว ใช่
ก็จำเป็นจะต้องตัดผมเอง
พี่รู้พี่จะถอยเหรอ
นะครับ อันดับแรกหวี
เดี๋ยวหยุดก่อนพี่น้องครับไอ้ยงไอ้เวรเอ้ยมึงจะไม่เฉลยอีกว่ามึงอะหลอกท่านเทพมาเฉยๆไม่เป็นความจริง
เมจิกคลิปแล้วกันนะครับ เบอร์หนึ่งครึ่ง
เทพมึงฟังกูนะ คือกูขอโทษมึงกูหลอกมึงเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้เกิดขึ้นหรอกมึงวางมีดเถอะนะ
เหรอ
เออขอร้อง
ผมรู้อยู่แล้วว่าพี่จะหลอกผมผมก็เลยแกล้งโกหกไปงั้นแหละที่พี่ตกใจเล่น
อ้าวไอ้งามไส้เล่นอะไรเนี่ย
เจ็บไหมเนี่ย โอ้โหจุก
เดี๋ยว นี่ พี่น้องขั้นเทพครับ รู้ทั้งรู้ว่าไอ้ยงเนี่ยมันหลอกแล้วมาหามันทำไมอ่ะพี่น้องครับ
เออก็กำลังเบื่ออยู่พอดีพี่ก็ถือซะว่าเป็นข้ออ้างของชาวบ้านไง
ข้ออ้างยังไงวะพี่น้องครับ
ก็ถ้าพอใจเลี้ยงของอาจารย์บางเนี่ยจะได้อ้างได้ว่าพี่ยงอ่ะหลอกผมมา
อ๋อนี่มึงเห็นกูเป็นเครื่องมือเหรอ ไม่ต้องครับเลย ดีมาก ในเมื่อมึงใช้กูเป็นเครื่องมือแบบนี้นะอืมมึงต้องรับผิดชอบโดยการพากูไปเลี้ยงอาบอบนวด มึงจะได้หายเซ็งด้วยไง
ให้ไปเลี้ยงอาบอบนวดนี่ผมไปไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้วะมึงก็โกหกให้เข้าใจไปสิว่ากูหลอกมึงมา โอ้ยไอ้ปัญญาอ่อน นี่พี่น้องครับ หลอกเพื่อนว่ามาเลี้ยงบางบาเนี่ยโทษมันแค่ปรับ ถ้าหลอกเพื่อนว่าไปเลี้ยงอาบอบนวดนี่โทษประหารเลยนะพี่น้องครับ
ได้ครับพี่ ผมเลี้ยงพี่ได้แค่บางบานี่แหละพี่ไม่เอาแล้วแต่พี่แล้วกัน พี่ถั่ว ลองแก้วหนึ่ง ได้ครับ
นี่พี่ครับ นั่งเลยพี่น้องครับ
ดูเสียงบประมาณศิลปะฟรีๆอ่ะ
คุณสังขมาครับ ผมว่าวันนี้นะเอาอิ่มท้องไปก่อนก็พอ ส่วนไอ้อิ่มน้องอ่ะเอาไว้ตายเอาดาบหน้าครับพี่น้องครับ
คือวันเนี้ย ความต้องการของกูไม่ใช่ต้องการอิ่มท้องกูต้องการอิ่มน้อง มึงเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นน่ะที่กูหลอกให้ไอ้ต่อพากูไปเที่ยวอาบอบนวดน่ะตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยยังไม่มีใครตอบท้องน้องกูเลย ลองโทรดูดิ
วิ น้องขั้นเทพ วันนี้น้องพอใจไม่มาด้วยเหรอคะ งั้นดีเลยค่ะ ไปห้องน้ำกัน
เฮ้ย
นิ่มละนิ่มละ เยอะไปละ เออเค้ก
อะไร
มานี่ก่อนคุยธุระด้วย
ดีเลยเราเลยคืนนี้เสร็จเจ๊แน่นะเราอะ อะไร หิวอะไร โอ้ยหรอหรอแค่นี้ไปเล่นหยอกเล่นน่ะรู้จักไง
แต่ฉันไม่ได้หยอกนะ ฉันหิวจริงๆไป จัดมันซะไง
บ้าเปล่าวะ กินข้าวไป
น้องผู้หญิงจะไล่น้องกูไปกินข้าวซะเลยนะ บอกดีๆไม่ฟัง ต้องลองให้เครียดเขาสิ สักกลิน เฮ้ย มาช่วยคิดแผนหน่อยทำให้เจมิ้นเครียดอะทำยังไงดี
กับคนที่ตัดผมเองครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น skinhead เสมอไปครับ
สักกลิน สักกลิน
ง่ายๆก็คือใช้ฝ่ามือเราเนี่ยแหละครับ ฝ่ามือเราปิด นะครับ ส่วนข้างหลังก็คือ
มีอะไรวะเนี่ยฮะ
จะลำบากสุดคือข้างหลังใช่ไหมครับ
กำลังหลับอยู่เลยเนี่ย
โกยมาข้างหลังครับ เนี่ย
มีอะไร
โกยมาอย่างนี้ เราจะเอาเท่าไหร่ครับ
โอ้โหมึงนี่ จะนอนกินบ้านกินเมืองไงวะไอ้ลิง
ให้ลักษณะของฟันรอง
คือช่วยช่วยคิดแผนหน่อยดิ
ชนกับมือชนกับนิ้วมือ
จะทำไงดีวะให้เจมิ้นเครียด ฮะ เฮ้ย
พยายามไถหลายๆรอบ
เขาก็เห็นกันได้เลยน้อง อยากให้เจมินเครียด มึงก็หาผู้หญิงสักคนสิวะ ทำให้เขาหึงเขาจะได้เครียด พอเขาเครียด
ช้าๆนะครับ
เขาก็กินเหล้า
ปัตเตอร์เลียนที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือเป็นไร้สายนะฮะเป็นตัว Wahl นะครับ
กินเหล้า ก็แล้วแต่มึงจะกำหนดว่าจะทำอะไร
WahlMagicClipCordless นะครับ ก็คือตัวไร้สายนะครับ
เรื่องง่ายก็คิดไม่ได้
ความแรงก็อยู่ที่
ไปก่อนนะ
ประมาณ ห้าพัน หกพันรอบนะครับ
อีกอย่างเว้ย ที่ตอนที่มึงออดออดใจตุ๊กแกเนี่ย
คือตัวนี้นะครับ
เรียกลิงด้วยนะ
ตัวนี้ก็ ฟันเดิมยังคมนะครับ
โอ้โห
ก็เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง
หลับเต็มตื่น ตื่นให้ปลุกซะด้วย
ก็ทำให้แรงขึ้น smooth ขึ้นนะครับ
ต้องขอบใจนะลิงนะ แผนเนี่ยสุดยอดเลยต้องหาผู้หญิง
เนี่ยครับทรงก็อยู่ประมาณนี้นะครับ
ต้องหาผู้หญิงทำให้เจมินเครียด คิดออกแล้ว
อาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ตรงขอบเนี้ย
ว่าผู้หญิงคนนั้นควรจะเป็นใคร
ผมตั้งใจที่จะใส่เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ
ขอบใจมากนะลิง
เป็นเบอร์หนึ่งครึ่ง
อะไรนะ
เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ
เอาคุยกับใครพี่ก็คุยคนเดียว
เพื่อที่จะให้ตรงรอยเชื่อมต่อตรงนี้
อ่ะเนี่ยน้องไม่เห็นกันไม่ใช่เหรอ
มัน smooth กับตัวข้างบนนะครับ ส่วนถ้าใครคิดว่ามันยังยาวอยู่ก็เอาเบอร์หนึ่งซ้ำอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยนี่เขาไม่เห็นมึงว่ะเฮ้ยลินลินลิน
นะครับ ที่สำคัญนะครับ แปรงอย่าลืมนะครับ แปรง แปรงควรมีไว้นะครับ ควรมีปัด ปัดปัตเตอร์เลียนนะครับ เวลาเราตัดเสร็จแล้วก็ปัด
ปลาหมึกแท้เต่าทอง เส้นบดเป็นตัว
เราก็มาซ้ำกันอีกรอบนะครับ มันก็ไม่ได้แบบสวยอะไรมากมายนะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ตัดเลย
ต่อเฮ้ยเห็นด้านหลังใช่เลยว่าที่แม่ของลูกกูเลยเนี่ย
วิธีจับนะครับ ปกติจับปัตเตอร์เลียนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผู้หญิงตูดเรียวมากด้วย ฮะคืออะไรวะตูดลื่น
ถ้าเราถนัดขวาเนี่ยให้เราจับอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ จับเหมือนเขียนปากกา
อร่อยจ้า
เหมือนเขียนดินสอ จับอย่างนี้นะครับ
นี่หัวเราะค่ะ
จับแล้วก็เปิดนะครับ
จอบอ
เราจะได้ถนัด แล้วก็เราโกย พอโกยอย่างนี้เราก็ไถขึ้น
ทีนี้สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหลบไป อ้าวเกี่ยวอะไร
อันนี้ผมใช้กระจกดูด้วยนะครับ
เหนื่อยเรา
นี่นะครับกระจก
เช
ต้องใช้กระจกนะครับพี่เพื่อที่
โอ้ยเหนื่อยวันนี้
เพื่อที่มันจะได้ดูตรงขอบตรงรอยเชื่อมต่อง่ายๆครับ
ตอนที่ตอนบ่ายค่อยนอนนะจ๊ะลูกชาย เหนื่อยมากเลย ขอกอดชาร์จพลังหน่อยนะ
ระวังนะครับ ในการไถคือไถขึ้นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไถโค้งตามรูปศีรษะนะครับ
พี่ต่อ พี่เขาแบบนี้
ให้ไถขึ้นอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้ไปไหนเขาซะหน่อยรับผิดชอบด้วยการตัดงานเขาเลย
พอไถขึ้นอย่างนี้ปั๊บผมตรงนี้มันจะเป็นรอยเชื่อมต่อมันจะเป็นตั้งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่ไถตามโค้งตามศีรษะปั๊บเนี่ย
จริงๆแล้วยังไม่ได้ผิดผี แต่ไม่เป็นไร แต่งตัว
ตรงไหล่ผมตรงนี้มันจะตามนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ปล่อยมันครับ
ผมบอกพี่น้องนะ
เวลาเราหวีมันก็จะ
สมแล้วล่ะที่เป็นพี่น้องกัน
มันจะปิดนะครับ
มึงนี่โคตรเจ้าเล่ห์เลย
เนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมอนสวัสดีค่ะ
พยายามโกยนะครับ
ไปเที่ยวไหนคะเนี่ย
สังเกตดูนะครับ เว้าของศีรษะเราอ่ะ ตรงนี้ เขาจะเรียกว่าลูกแก้วนะครับ เขาจะเรียกว่าชุดลูกแก้ว
ไปไหน
บริเวณตรงนี้เนี่ย
ถ้าพี่ไม่รู้จะไปไหน
ไหล่ผมเนี่ยเขาเรียกว่า
พี่จะพาพี่ไปเหมาะกับพี่มาก
hair เขาเรียกว่าไอตัว hairline นะครับ hairline เนี่ย พยายาม พยายามให้มันปาดเข้าไปตรงๆ อย่างนี้นะครับ
งั้นตบเลย
โอเคไหมครับ เนี่ย ให้สังเกตคือตรงนี้นะครับ จุดโค้งครับ จุดโค้ง
เออพี่หมอนค่ะพี่หมอนมีกระเป๋าเดินทางแบบนี้อย่าบอกว่าหนีออกจากบ้านมาอีกแล้วนะคะ
จุดจุดสุดท้ายที่ที่ตีนผม ก่อนที่มันจะโค้งครับ ตรงจุดนั้นนะครับ เป็นจุดที่เส้นผมอะ มันแบ่ง
พี่หมอน
มันแบ่งว่ามันจะชี้ไปทางไหนโอเคไหมครับ
กับแม่แล้วหนีออกจากบ้านเนี่ย
ถ้าเราตัดข้างบนมากเนี่ย เวลามันงอกเนี่ย ผมจะชี้ข้างบนมันจะชี้ มันจะไม่งอนะครับ
ต้องหนีออกจากบ้านมา โอ้ยจะมีเรื่องอะไรล่ะคะน้องต่อระดับพี่หมอนนั้นมีอยู่เรื่องเดียว
เนี่ยครับ แล้วก็ไถไปเรื่อยๆนะครับ
เรื่องผู้ชาย
สังเกตดูว่าตรงตีนไหล่ผมเนี่ยมันจะพอดีกับตรงไหล่ผม
ที่เห็นมาว่าโทรบอกเพื่อนน้องต่อที่พี่หมอนมีเอาไว้แอบคุยกับน้องโจเนี่ยโดนแม่จับได้แล้วเหรอคะ
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้ก็ย้ำๆนิดนึงนะครับ
นี่มันเป็นปัญหาชีวิตของเจ้านายวัยห้าสิบของกูจริงเหรอเนี่ยกูนึกว่าปัญหาเนี่ยควรจะเป็นปัญหาของลูกหลานกูมากกว่านั่นแหละนี่
ถ้าเราใช้กระจก มันก็ไม่ได้สวยงามมากนะครับ แต่มันก็สามารถทำเป็นทรง
แล้วไปแอบคุยกับน้องโจ
ทรงได้ระดับหนึ่งนะครับ
แม่ถึงจับได้คะเนี่ย
ซึ่งทรงนี้เองก็เป็นทรงที่ ผมเคยไปตัดผมอยู่ร้านหนึ่งแถวนครปฐมแล้วก็โอเคแหละ
เอาไว้โทร คุยกับน้องโจทุก
รู้สึกว่ามันคงเหมาะกับหน้าตานะครับ
คุยได้สอง คุยเสร็จปุ๊บก็สร้อยไว้ในปลอกหมอน
เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องของศีรษะ หนังศีรษะบางนะครับ
ถึงวันนี้อยู่ๆแม่
หนังศีรษะบางแล้วก็เส้นผมบางนะครับ ในการที่ไว้ผมทรงนี้เนี่ย
ที่นอนไปซักหมดเลย
มันก็ทำให้ผมข้างบนเนี่ย มีเนื้อผมเยอะขึ้นนะครับ
แม่เจอคลิปลับพี่หมอนกับน้องโจ
ข้างหลังเนี่ยก็เก็บรายละเอียดให้ดีๆครับ พยายามย้ำ
พี่ก๊อฟไปเล่นที่อื่นไปพี่ก๊อฟโอ้โหถ้ามีบอกผมนะพี่ผมจะส่งตากล้อง
ข้างบนถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็ ก็ให้เข้าตามรูปศีรษะนะครับ
พี่หมอนครับ
ก็พยายามเอามือป้องนะครับ
แม่พี่
เนี่ยเราอยากได้สูงขนาดไหนก็เอามือ
ต่อไม่ต้องถามพี่หมอนแบบนั้น
เอามือปิดนะครับ พยายามฟัน
แค่โทรหามัน
ถ้าฟันเรามันแตะนิ้วหรือแตะมือก็โอเคก็ถือว่าพอ
ใช่ พี่หมอนกับพี่พี่น้องกันเพราะฉะนั้นไม่ต้อง
ถูกต้องค่ะแล้วขอร้อง เลยทุกๆคนไม่ต้องพยายามพูดให้พี่กลับไปบ้าน เพราะไม่ว่ายังไง
มาทางซ้ายก็เช่นกันครับ
พี่ก็ไม่กลับ
จับเหมือนเราจับปากกาแต่จับทางซ้ายครับ
จะบ้าหรือไง คุณรู้นะเนี่ยว่าพี่หมอนเนี่ยอยู่ในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต
ก็เหมือนเราเราจับดินสอจับปากกาเขียนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้
ต่อ
มืออีกข้างหนึ่งก็จับอย่างนี้
พี่ขอรบกวนหน่อยได้ไหมคะ
ปาดอย่างนี้นะครับ
ช่วงเนี้ยพี่ขอไปพักที่คอนโดน้องต่อสักคืนสองคืนก่อนนะ
นะครับ
พี่หมอน ใจเย็นๆก่อนครับ
ก็ไถขึ้นอย่างนี้
แล้วกลับบ้านไปคุยกับแม่ดีๆก็น่าจะรู้เรื่องกัน
พี่พยายามแล้วค่ะ พยายามพูดดีๆกับเขาแต่เขาก็ไม่ยอมเข้าใจพี่เลยอ่ะ
จุดตรงนี้มันจะยากมือข้างที่เราไม่ถนัดนะครับก็พยายามฝึกครับ
คุณรังสรรค์คะ ถ้าน้องต่อไม่อยากให้พี่ไปนอนค้างที่คอนโดอะ
ใครที่ไม่เก่งก็
ไปนอนบ้านเพื่อน
โอ้ไม่เป็นไรครับพี่นอนที่คอนโดเนี่ยแหละครับผมเวลาตื่นเช้าเราก็ได้ไปทำงานพร้อมกัน
ช้าๆก่อน นะครับ ไม่ชินก็ช้าๆก่อน
นะสะดวกดีอ่ะพี่ก๊อฟ ลากกระเป๋าขึ้นไปจัดแจงให้พี่หมอนที่ห้องด้วย
ได้ค่ะ มาค่ะน้องหมอน
มาลูกมามาเร็วเร็วมา
มามา อยากอาบน้ำอยากอาบน้ำปะแป้ง
บอกตรงนะ
ปกติผมจะตัดเบอร์หนึ่งนะครับแต่นี่ผมลองตัดเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ
เห็นพี่หมอนนึกถึงตัวเองตอนเด็ก
พี่ต่อ อย่าบอกนะว่าทำหน้าแบบเนี้ยมีแผนจะให้น้องหมอนกลับบ้านแล้วใช่ไหม
หนวดก็ตัดได้นะครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย ถูกอะไรด้วย
เอ้า แล้วทำไมอยู่ดีมึงไปหอมแก้มเขา เพราะว่าคุณทำได้
ถามหลายคนว่าทำไมผมไม่โกนหนวดไว้ทำไมยาว
เอาอีกสิ เอาอีกสิ
คือถ้าผมโกนหนวดหน้าตาผมก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ เลยต้องเสริมบุคลิก บุคลิกจะบอกว่าดีไหม คงไม่ดีนะครับ
โอ้โห
โอเคครับ เอาโกนไป
มันไส้มานานแล้ว มันเป็นอะไร
กู หาวิธีระบายน้ำโดยที่ไม่ต้องไปอาบอบนวดแล้วโว้ย
ยุคนี้นะครับ อะไรที่ทำเองได้ก็ต้องทำ
อ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะพรุ่งนี้บุ๋มว่างค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นมันคุณบุ๋มร้อยผัวนี่หว่า
ปัตเตอร์เลียนก็หาปัตเตอร์เลียนที่มันดีๆคมๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่หนีบไม่ดึง
คุณบุ๋มนี่นะครับพี่น้อง
ถ้าปัตเตอร์เลียนที่มันหนีบไม่ดีก็คือดึงแน่นอนครับ
เขาเป็นรุ่นพี่มหาลัยเจ๊มิ้น ชอบแย่งแฟนชาวบ้านเขา คราวก่อนเนี่ยนะมาที่ร้านบาทบายเนี่ยแหละ มาเจอไอ้ยงพอรู้ว่าไอ้ยงเป็นแฟนเก่าเจ๊มิ้นน่ะลากไอ้ยงไปกินใต้น้ำเลยครับพี่น้องครับ
จะประมาณนี้นะครับ
โอ้ มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ
สวัสดีค่ะคุณโย
เอาสวัสดีครับคุณบุ๋ม
เห็นครับก็จะประมาณ
โทษทีนะ
ครับ
นี้นะครับ
คะพอดีผมติดสายทำงานอยู่อะค่ะ
ตรงไหล่ผมก็จะตรงๆนิดนึงครับ
ไม่เป็นไรครับนั่งก่อนครับคุณบุ๋มครับเชิญเลยครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
คิดถึงบุ๋มเหรอคะถึงรีบโทรตามพี่
ข้างหลังเป็นยังไงก็โอเคเรามาดูกัน
คิดถึงสิครับเราไม่ได้เจอกันตั้งนานครับเนี่ย
หืมอย่ามาปากหวานเลยคุณโยงเนี่ยคราวก่อนน่ะชิ่งบุ๋มมาบุ๋มยังไม่ลืมนะคะ
ข้างหลังก็จะประมาณนี้ โอเคไหมครับ มองกระจกข้างหลังนะครับ
แป๊บเดียวเลยครับ
ข้างหลังก็โอเคครับ ส่วนตัวผมเองก็
คืนนั้นมึงบอกว่ามึงออกไปกับคุณบุ๋มแล้วกูก็เห็นว่ามึงออกไปจริงๆ
ยอมรับได้ครับประมาณนี้ เพราะนี่มันเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ
แล้วตอนเช้ามันก็ขาลอยกลับมาที่ออฟฟิศ
กระจกแบบนี้หาซื้อได้ตามร้านที่ขายพวกซาลอนขาย barber นะครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ย
หรือทางเน็ตก็ได้ครับ
คุณบุ๋มบอกว่ามึงชิ่งเขา
หรือ Lazada ก็จะมีนะครับ
สรุปคืนนั้นมึงไปขาลอยกับใครมาพี่น้องครับ
เป็นพับอย่างนี้ ก็ พับเก็บได้เป็นแบบสมุด
ไปกับใครวะ
ก็กับเขานั่นแหละ
บานหนึ่งก็ตอนนั้นผมซื้อมาเท่าไหร่ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ
พอกูจัดเสร็จกูก็กลับไงเขาก็เลยหาว่ากูชิ่ง
ก็จะประมาณนี้
ขอปล่อยพี่น้องครับ ครับผมวันนี้คุยเรื่องงานกันนิดหน่อยครับพี่น้องครับ
นี่คุณโอ๊ตรู้ไหมคะคืนนั้นนะคะ
นี้ก็เก็บรายละเอียด
คุณยงเนี่ยเขาเป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะคะขนาดบุ๋มอะเต้นยั่วเขาทั้งคืนเลยนะคะเขาก็ยังไม่สนใจบุ๋มเลยค่ะแกล้งทำเป็นปวดท้องก็กลับบ้านไปเลยค่ะ ชอบจังเลยเนี่ยคนเล่นตัวเนี่ย
มีสิ่งที่ยมต่อสู้ ห้ามพี่ห้ามพี่
แป๊บเดียวเลยครับ
ชัดเจนพี่น้องครับ
ก็พยายามเก็บรายละเอียดนะครับ
ขนาดมึงไม่ได้ไปกับคุณบุ๋ม
ส่วนถ้าใครยังคิดว่าเบอร์หนึ่งครึ่งมันยังยาวอยู่ก็
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้ วันนั้น มึงไปกับใครพี่น้องครับนั่นน่ะสิพี่
ใช้เบอร์หนึ่งก็ได้ครับ
นั่นน่ะสิป้ามึงเหรอ อะไรของมึง
นี่เบอร์หนึ่ง
วันนั้นมึงไม่ได้อยู่ในการด้วย เออ โอ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนกูกำลังถามอยู่วันนั้นมึงไปหาหลอยกับใครมา โอ้ยมันก็
เบอร์หนึ่งความยาวก็อยู่ประมาณสามมิลนะครับ ส่วนเบอร์หนึ่งครึ่ง ความยาวก็อยู่ประมาณสี่จุดห้านะครับ
ยาสเปรย์ดับกลิ่นไปฉีดในห้องน้ำหญิงหน่อยดิ ไม่รู้ใครกินสตอมาเหม็นหึ่งเลย
ครับเจ๊
น้องวิน
ก็เบอร์หนึ่งผมจะเก็บแค่ตรงไหล่นะครับตรง
คิดถึงจังเลยดีใจจังเลยที่มาค่ะ วันนี้มาธุระไหนเลยแวะมาทานยาเหรอคะ
ตรงไหล่ผมก็พยายามจะสะบัดไวๆนะครับ
ไม่เลยวันนี้ตั้งใจจะมาหาคุณยงเลยจ้ะอืมอืมที่มิ้นได้กับคุณยงเนี่ยคุณยงนี่นะถ้าเป็นทางเหนือเนี่ย
ถามว่าเป็นปัตเตอร์เลียนรุ่นอื่นได้ไหม
เขาว่าลำขนาด
ยี่ห้ออื่นได้ไหมก็
แต่ถ้าเป็นทางใต้เนี่ยเขาว่าร่อยจัง
ตามถนัดนะครับ แล้วแต่ใครมี นะครับ
เหรอคะพี่
ส่วนตัวผมก็ตัวนี้คิดว่าเส้นผมของผมเนี่ยก็
นี่ตามสบายได้อยู่จะเอาอะไรก็บอกมิ้นนะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวมิ้นจัดให้
น่าจะเพียงพอ
เออขั้นเทพพี่อุ๊บมานั่งคุยกันพี่บุ๋มหน่อยเดี๋ยวแกเหงา
เส้นผมผมไม่ได้เป็นคนเส้นผมใหญ่อะไรมากมายนะครับ และตัวนี้เองก็คม
นะเชิญค่ะเชิญค่ะตามสบาย อีพี่ออฟ
คมพออยู่แล้ว
คุยธุระเรื่องบัญชีหน่อยดิ
นะครับ
วันก่อนมันมีขีดตัวแดงอยู่แกไปทำอะไรมา บุ๋มบอกว่าคืนนั้นไม่ได้กินอะไร
โอเค นี่ผมก็เอาเบอร์
ใช่ ฉันไม่ได้กินจริงๆ แต่ที่คุณบุ๋มเขาบอกว่าล้ำขนาดอร่อย พูด พอพูดเจอ
เบอร์หนึ่งเก็บตรงไหล่ผมนะครับ ก็คือพยายามจะสะบัด
แล้วไป
เห็นแล้ว
ก็คือเราไถอย่างเงี้ยครับ ไถแล้วสะบัดอย่างเงี้ย
อืม
อย่าไถลากอย่างเงี้ยนะครับ ไถแล้วสะบัดสะบัดสะบัด
ทำไมนี่นี่คืออะไร เรียกเข้ามาโทรตามเข้ามางั้นเหรอ
ใช่ฉันโทรเอง
เอ้า
ก็ฉันชวนเจ๊ไปจัดแมตช์กระชับมิตรไงแต่เจ๊ไม่ยอมจัดแมตช์กระชับมิตรกับฉัน ฉันก็เลยต้องหาตัวช่วยนั่นก็คือคุณบุ๋ม ทีนี้ก็คิดเอาก็แล้วกันนะ ว่าจะจัดแมตช์กระชับมิตรกับฉัน หรือว่าจะให้ฉันไปจัดแมตช์กระชับมิตรกับเขา โอเค บาย ขอโทษนะครับพอดีวุ่นวายเรื่องบัญชีนิดหน่อยเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่เป็นไรหยิบอะไรได้
เออพี่บุ๋มอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อืมขอข้าวเหนียวจานหนึ่งค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวก็นอนให้กินบนโต๊ะซะเลยนะ
ก็กินกันเลยสิจ้าบนโต๊ะกลางร้านนี่แหละไอ้จวกอ่ะแล้วเมื่อหน่อยก็จะกินกันกลางร้านแล้ว
คิดถึงจังเลยขอนั่งใกล้ๆหน่อยนะครับ ครับผมอาคนแก้วครับ
โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ
เป็นห่วงเรื่องต่อไปใช่ไหมดูดิ
ข้างบนช่างมันครับ
ให้ทุกคนเนี่ยนะ แต่งเรื่องแบบว่าไอ้พวกข่าวที่เราเคยได้ยินมาเรื่องเกี่ยวกับคนแก่อยู่บ้านคนเดียวแล้วก็
ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ต้อง skinhead นะครับ
เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดอะไรขึ้นเรื่องร้ายๆนะแต่งขึ้นมาคนละเรื่องเชื่อถ้าเกิดพี่หมอได้ฟังเยอะๆเดี๋ยวแกจะเริ่มคิดถึงแม่เริ่มเป็นห่วงแล้วก็กลับบ้านไปเอง
นี่นี่นี่ทุกคนดูนี่สิ
โอเคครับ
อยู่ๆนะแม่พี่ก็ไลน์มาถามพี่ว่าหมอนแกอยู่ที่ไหนโอ้ยใครจะบอกนะแม่หมอก็รู้ดิเฮ้ย
ดูดู เจ้านายกูทำตัวเป็นเด็กอนุบาล เนี่ยเริ่มเลย
โอ้ยนี่พี่ต่อ ได้อ่านข่าวนี้ไหมวะที่เขาปล่อยคนแก่อยู่บ้านคนเดียวแล้วโดนปล้นน่ะโดนปล้นไม่พอโดนข่มขืน
เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
โดนข่มขืนไม่พอโดนฆ่าฮะ
ผมเองก็พอใจนะครับ ในระดับหนึ่ง
มึงอย่าแสดงคดีเยอะเก็บคดีไว้คนอื่นเขาพูดบ้างคนอื่นไม่มีเรื่อง
นะครับในยุคนี้ก็ร้านตัดผมปิดก็คงต้องใช้อย่างเงี้ยครับ
โห
อันนี้สำคัญมากครับปัด
น่ากลัวเนอะ ที่ให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียว
เศษผมรักษาเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ หรือถ้ามีแฟนมีอะไรก็ให้แฟนปัดให้ครับเนี่ย
นี่พอใจก็เพิ่งเจอข่าวในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าทิ้งคนแก่อยู่บ้านคนเดียวลื่นล้ม
มันจะปัดเส้นผมไรผมได้ครับ
อุ้ยเหรอ
ลูกกลับมาช่วยไม่ทันตายเลย
โอ้โหน่ากลัวเนอะที่ให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ใช่ ที่ไม่เจออยู่ข่าวหนึ่งค่ะ ที่ให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียว ถูกไฟช็อตตายเห็นเขาว่ากันว่าถ้ามีลูกกับผีหลุดผมชีวิตค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ
น่ากลัวเนอะที่ให้คนแก่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยใช่
เสร็จเรียบร้อย